สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Jud-nak Gaming ครับผมก็ จบกันไปแล้วนะครับกับอีเวนต์แห่งการร่วมแรงร่วมใจกันนั่นก็คือ Ishgardian Restoration นั่นเอง วันนี้ผมก็จะมาขอรีวิวความรู้สึกของผมในฐานะที่เป็นสายโซโล่ครับ เล่นมีแต่บู๊อย่างเดียวเลย ไม่เคยจริงจังกับอีเวนต์นี้มาก่อน ก็จะขอรีวิวความรู้สึกที่มีให้กับอีเวนต์นี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับผม ก็เริ่มจากเริ่มต้นนะครับ เราก็ต้องเลือกว่าเราจะเก็บ rank แล้วก็เก็บแต้มจากอะไร ซึ่งมันก็มีอยู่สองอย่าง หลักๆ ซึ่งก็คือสายขุดดินตอกไม้แล้วก็สาย craft ของครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราอยากประหยัดนะนะ เราก็ต้องทำทั้งสองอย่างแหละ ก็คือต้องไปตอกไม้ใช่ไหมแล้วก็เอาไม้มาทำเป็นเตียงเอามาทำเป็นตู้อีกทีหนึ่ง ซึ่งสำหรับผมที่เป็นสายงกนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำสองอย่างจริงๆ ก็ทำแบบจริงจังมากเลย นี่เป็นนี่เป็น Ishgardian Restoration ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ทำแบบจริงจังมาก คือขุดตั้งแต่เช้ายันดึกเลยครับ เพื่อหาของ craft เรียกได้ว่าขุดแบบอึดยิ่งกว่าสมัยอ่านหนังสือติวสอบ โอเน็ต เอเน็ต ซะอีกนะครับ ซึ่งไอสายขุดดินเนี่ยตอกไม้เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่มีความอึด แล้วก็มีความอินดี้มากๆ คือเราสามารถเก็บแต้มแล้วก็เก็บ rank ได้โดยไม่ต้องไป พี วี อี ไม่ต้องไปทำบาปฆ่าใคร ไม่ต้องไปยิงใครทั้งนั้นครับ
วิท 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 วิท
ไอ้ที่ผมพูดว่าไม่ต้องไปฆ่าใครตอนนี้ก็ขอถอนคำพูดไว้กันครับ จากนั้นเมื่อผมขุดเสร็จนะครับ ก็ได้เวลาของการคราฟและซึ่งผมก็ได้ วัตถุดิบมาเป็นจำนวนมากเลย เรียกได้ว่าเอาไอ้ material ที่ได้มาเนี่ย craft แบบขาเป็นตะคริวกันเลยทีเดียว ในส่วนของสัดส่วนวัตถุดิบที่ผมได้มานะครับ ผมคิดว่ามันก็สมดุลดีคือคุ้มค่าเหงื่อ กับที่อุตส่าห์ไปขุดแบบเช้ายันเย็นเนี่ย มันก็ค่อนข้างสมเหตุสมผล คือมันไม่ยากแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้ชิล แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหนื่อยชิบหายจนเกินไป เรียกได้ว่าก็เพลินๆดีครับ แนะนำให้ ฟังเพลงไปขุดไปแล้วค้าไปด้วยก็จะช่วยอะไรได้มากครับ คือสำหรับผมก็ดูหนังไปแล้วก็ดู YouTube ไปแล้วก็ค้าไปก็เพลินๆแป๊บๆก็ได้มาหลายกองแล้ว และแล้วก็มาถึงครับกับอีเวนต์แห่งการร่วมแรงร่วมใจกันสร้างเมืองก็อย่างที่เห็นครับก็คือว่าผู้คนจาก เรียกได้ว่าเกือบจะทั้งเซิร์ฟเวอร์ครับก็คือมารวมตัวกันที่เมืองอิชการ์ดเพื่อมาช่วยกันสร้างเมืองเรียกได้ว่าบรรยากาศแบบตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าแบบเออได้เจอกับ ใครหลายคนเลยที่ว่าไม่ได้ไม่เคยเจอหน้ามาก่อนนะก็ทุกคนมาด้วยเป้าหมายเดียวกันครับก็คือว่ามาซ่อมเมืองให้กับอิชการ์ด ก็มีปัญหาเกิดขึ้นบ้างครับในเรื่องของการแหลกแล้วก็กระตุกหรือว่า โปเกบอลขึ้นหัวอะไรเงี้ยซึ่งก็เหมือนกับว่าในส่วนของเซิร์ฟเวอร์จะรองรับผู้เล่นปริมาณมากไม่ไหวก็เกิดอาการโปเกบอลขึ้นแต่ว่าในขณะที่มีโปเกบอลครับเรายังสามารถดำเนินอีเวนต์ต่อไปได้ครับเรียกได้ว่า ทางโยชิดะเนี่ยแม่งก็คงจะมองเกมออกอะแม่งก็เตรียมรับมือมาก็คือเราจะเราจะเห็นว่าตัวเราอะ มีโปเกบอลอยู่บนหัวใช่ไหมแต่ว่าเรายังดำเนินอีเวนต์ต่อได้ครับเรียกได้ว่าไม่มีปัญหาครับกับการเดินหน้าของอีเวนต์โหคือแบบ เป็นอีเวนต์ที่สุดมาก และแล้วก็ได้เวลาลงมือสร้างเมืองครับไปลุย ก็อย่างที่เห็นครับว่าในส่วนของเพลงประกอบและก็อีเวนท์ที่ให้ทำก็เรียกได้ว่าเรียกความตื่นเต้นหรือความ hype เนี่ยแบบเรียกได้ว่าไม่แพ้กับโหมด พี วี อี เลยสำหรับโหมดสาย craft ไปขุด ไปซ่อมไป craft เมืองเนี่ยเรียกได้ว่าแบบคือความรู้สึกของผมแม่งแบบคือขนลุกเลยเว้ยความรู้สึกที่แบบ ได้มาร่วมมือกับคนอื่นเป็นครั้งแรกเนี่ย จากนั้นก็เอาแต้มม็อกเกิลนะครับ คือเวลาที่เรา craft ของขุดของอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะได้แต้มม็อกเกิลมา ซึ่งมันก็คือกาชาน่ะแหละ แล้วก็เอาไปสุ่มกัน ก็ พอดีว่าบังเอิญดวงครับ ดวงมันมาครับ ก็เลยแบบเออได้ได้ของที่อยากได้หมดเลยไง ได้ตั้งแต่เสื้อ ไปจนถึง emote ที่อยากได้ เรียกได้ว่าโหฟินครับกับอีเวนต์นี้ คือเรียกได้ว่าอีเวนต์นี้ผมค่อนข้างประทับใจเลยครับ เรียกได้ว่าแบบแรกๆนึกเข้ามานึกว่าจะต้องเบื่อละเบื่อชิบหายอะไปไปมากลายเป็นว่า มันเป็นอีเวนต์แห่งความสามัคคีของเซิร์ฟเวอร์โดยแท้จริงครับ ก็ ผมเรียกได้ว่าคือแบบเกินความคาดหมายมากๆเลยครับ อีเวนต์นี้ก็คือว่าคุ้มคุ้มค่าทั้งเรื่องของที่ได้ก็ประสบการณ์ที่ได้นะครับกับอ่าอีเวนต์ Ishgardian Restoration เรียกได้ว่าก็ชอบมากเลยนะในฐานะของคนที่ชอบ พี วี อี ซะส่วนใหญ่พอได้มาลองอีเวนต์นี้ก็เรียกได้ว่าชอบมากๆเลยครับ ก็โอเค ก็ได้เวลาและก็ขอบคุณที่รับชมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยครับผมวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ